มันเปิดประตูเหรอครับ
ใช่ใช่มันเปิดประตู
เอาว่า
เอ้ยไม่ไปไหนเหรอ
เหงาดิ
เอ้ยอย่าไปเหงาก็หาเล่นแถวนู้นก็ได้นะเยอะกว่า
เออก็ลงเรือหน่อยแล้วกัน
แหม
ไม่มีไรไม่มีไรอยู่บนเรืออยู่บนเรือเราจะคุยกันอยู่บนเรือเนี่ยเออ
ไม่ดีเด้อ
อะไรอะไรเด้อ
ไปละเด้อ
ไม่ดีเด้อ
ไปละเด้อ
อะไร ว่าผมแค่เออยืนมาคุยน้ำมันเรือมันจะหมดอ่ะดิ
ไปละเด้อ
จะไปไหนกัน
ไปละเด้อ
เอา เฮ้ย
ไปละเด้อ
เอา อะไรวะ นี่อะไรรถคันเนี้ย ไม่เอารถหรอ
เอา ไม่เอารถแล้วเว้ย
เอามารถเร็ว เร็ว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  ไอ้หนุ่ม เอา ไอ้หนุ่มเอารถดิ
ไอ้ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ขอขอถ่ายรูปก่อนได้ไหมกองทัพเรือเดี๋ยวกองทัพเรือมาช้าถ้าไม่ถ่ายรูปไว้อะ
อะไรผมผมป้องกันตัวไว้ ผมยืนป้องกันตัว
เอาให้แน่เอาให้แน่
มีปากหลามด้วยหรอ ไอ้หนุ่มไม่ธรรมดา
<laughs> กด cancel ไม่ทันด้วยนั่นอ่ะ
ว่าเออ เออจะต้อง cancel กันทำไมวะ เราจะทำกันทำไมวะ
เอ้ย
เอ้ยไอ้หนุ่มรถเขียวไอ้จะถือหมายทำไมอ่ะเออ
ประกันตัว
เดี๋ยว
มากันอย่างสันติเดี๋ยวนะ
ครับ
สามคนตกลงกันก่อนอุ้มศพไปโรงพยาบาลนะ
<laughs>
จะไหวหรือเปล่าจะไหวหรือเปล่า
เอาเขาให้ลง ส่วนส่วนเขาให้หมอมารับเราไปส่งกันเอง
แม่ อุ้ย
นี่ไงล่ะ
โอ้ยโดนเข้าแล้ว
นี่ไงล่ะ
โคตรแม่นเลยอ่ะ
นี่ไงล่ะ
อ่าไม่ปล้นแล้วกันไม่ปล้นปล้นโจรสลัดมันยังไงอยู่วะ
ก็จริง
เฮ้ยกองกองทัพเรือไม่ปล้นดิ
โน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 
โอเค
นะครับคุณ แต่แต่เรือที่ขอได้ไหมเรือเนี่ย
เฮ้ยได้ดิ ขึ้นได้เปล่า
เอ้ยผมอยากลอง ยัดของเข้าไปอ่ะไม่เคยเลย
เฮ้ยลองลองดูลองดู ขอขอเหยื่อดิขอเหยื่อ
เอ้ย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาเหยื่อลงมาแล้วยังไม่ได้ตกเลย
หิวข้าวอ่ะขอข้าวได้ไหมอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
ยัดของได้ด้วย
อย่าได้อย่าได้
เออแล้วไม่เอาข้าวมาเผื่อสามคนเนี่ย
โอ้โหหิวมันก็ได้ดีก็เลยหิวหิวมันก็เลยดิ
เฮ้ยในในฉากนี่มันต้องเรือต้องระเบิดด้วยนะ
อุ้ม อุ้มไปโรงพยาบาลแล้วบอกว่า นายเป็นหนี้ชีวิตฉันไหม
ใช่เหรอ
เออว่ะน่าสนใจว่ะ
เชียบเสียวว่ะ
แล้วแล้วแล้วรอบต่อไปเขาจะจะแบบ จะรู้แบบติดหนี้เราไง
ต้องต่อไปผมจะได้ขนกองกำลังมาใช่ไหม
โอ้งั้นเอาไว้
อ้าว
ใช่
นี่แหละ
ไว้นี่ดีกว่าว่ะดูทรง
เออให้เขานั่งฮอวีวีกลับเถอะ
พี่วางวางบนบกเลยดิเดี๋ยวหมอแม่งขี้เกียจหมอมันหาไม่เจอ
มองมันบอกอ่ะ มันเป็นคนดีอะเนาะ
ถูกอันนี้คนดีถือว่าคนดี